สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูกำลังนั่งคุยกับพี่ๆนะคะ เรื่องของการทำงานทำธุรกิจต่างๆนะคะ พี่หนุ่ยก็พูดอันหนึ่งว่าสิ่งที่ครูเคยสอนเอาไว้อะค่ะคือเรื่องของสภาพแวดล้อมของเราอะมีผลต่อเป้าหมายของเรานะคะ ยังไงนะคะ ส่งไปให้พี่หนุ่ยดีกว่า
โอ้โห
ไกลเลย
ก็ตะกี้ถามคุณครูอะค่ะว่า สมมติว่าเราตั้งเป้าหมายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะสภาพแวดล้อมของเราอะมีผลต่อการตั้งเป้าหมายของเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็ตอบว่ามีผลค่ะมีผลอย่างมากเลย คือสมมติว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายอะไรอ่ะให้เราอ่ะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้น มันจะทำให้เหมือนกับว่าเราขับเคลื่อนเป้าหมาย แล้วก็เป้าหมายอะก็จะขับเคลื่อนมาหาเราได้เร็วขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ก็ดูตัวเองว่าตอนนี้ค่ะ เราอ่ะคบเพื่อนแบบไหนคบคนแบบไหนอะค่ะ เราอ่ะก็จะดึงดูดเข้าไปในสภาพแวดล้อมแบบนั้น หรือทำเป้าหมายแบบนั้นเนี่ยได้ง่ายมากนะคะ เช่นเอ่อเราชอบตีกอล์ฟเราก็ไปเจอเพื่อนที่ชอบเล่นกอล์ฟเขาก็จะชวนชวนเราทำกอล์ฟใช่ไหมคะเราทำเรื่องใดเราคบกับคนเช่นใดเราเป็นคนเช่นนั้น เพราะฉะนั้นตรวจสอบตัวเองนะคะสู้ๆค่ะ